สวัสดีครับผมหมอโดสธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับวันนี้เรามาให้แนวทาง หวยไทยนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ มีเลขอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมเราก็มาให้แนวทางนะครับวันที่ สิบหกนะครับผม นะครับ สิบหกกคนะครับผม หกห้านะครับสองห้าหกห้านะครับผม นะครับว่ามีแนวทางเลขอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับผม เลข มาบ่อยนะครับเลขคือประจำเลยนะครับคือเลขนี้นะครับห้าศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับผม ติดทุกงวดนะครับผม งวดที่แล้วก็มาเลขนี้นะครับ หกกับเจ็ดนะครับผม นะครับ <coughs> วันนี้เราให้แนวทางคือ เลขเด่นนะครับเด่น เด่นนะครับ เลขเด่นก็คือเลข ตามสูตรนะครับที่ผมทำมาได้ก็คือเลขหนึ่งนะครับ เลขสาม เลขห้า เลข แปด นะครับ แล้วก็เลขเจ็ด นะครับผมนะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับเด่น เด่นนะครับผมเราก็จะมาจับคู่กันเลยนะครับ เลข ที่มานะครับในงวดนี้นะครับ ตามสูตรที่ผมทำได้นะครับก็คือเลข แปด ห้านะครับ แปด หนึ่ง แปด สาม นะครับ ส่วนเลขรองนะครับผม ได้เลข หนึ่ง เก้า ห้า สาม แล้วก็ เจ็ด สามนะครับผม นะครับแล้วก็เป็นเลขกันนะครับกัน กันด้วยเลข แปดเจ็ด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับผม นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เลขแล้วก็เลข สามตัวนะครับ อ๋อเลข เลขกันอีกตัวหนึ่งคือเลขแปด สอง นะครับผม สามตัวเราให้หก แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เจ็ดแปดห้า นะครับผม อันนี้คือเลข ชนสูตรนะครับ เลขนี้คือเลขชนสูตรนะครับ นี่ครับเลขชนสูตรนะครับ ส่วนเลขตัวนี้คือเลขกันนะครับ ครับ เห็นหรือเปล่าครับผม นะ นี่นะครับ นี่ครับให้เราให้แปดห้าแปดหนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าห้าสามเจ็ดสาม แปดเจ็ดเป็นเลขกันนะครับเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ห้าแปดสองนะครับ แต่ก็สามตัวให้หกแปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้าแปดนะครับ เลขตรงที่เราวงนี่คือเลขเด่นนะครับ คือคือเลขสูตรนะครับชนสูตร เลขชนสูตรนะครับ สูตรสี่ห้าสูตรนี้ก็ชนเลขนี้นะครับนะครับ จะมาหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมก็ ให้ไปไว้เป็นแนวทางนะครับผมเผื่อท่านจะ เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูจะทำ เก้าห้าจิตสัมผัสนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวยทุกท่านร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาตินะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับผม เห็นหรือเปล่าครับ แคปไปนะครับแคปไว้ถ้าไม่เห็นก็แคปไว้นะครับโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ